ครูคือนักปั้นไม่รู้ว่าปั้น ลูกศิษย์มาแล้วหลาย
ฉันเป็นครูมาตลอด 40 ปี คิดแล้วก็ตลกดีนะ มีคนบอกว่า ครูก็เหมือนคนปั้นดิน นี่ฉันคงปั้นดินไปเยอะมาก ใจหายเหมือนกัน พรุ่งนี้ฉันจะเป็นแค่คน
เราเคยทักคุณครูของเราไหม หลายคนยิ่งอยู่ป .6 จะออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้แล้ว ถ้าเธอจบป .6 ต้องไปเรียนที่อื่นแน่นอนต่อม .1 เธออย่าลืมที่โรงเรียนเดิมของเธอ หลายคนโกรธคุณครูที่คุณครูแหกผม หลายคนโกรธคุณครูที่คุณครูทำหน้าเขียวใส่
แต่สิ่งที่ฉัน
หลายคนโกรธคุณครูที่คุณครูว่าทำไมไม่ส่งการบ้าน
อีกต่อไป
นักเรียนกราบ
ครูที่ดีคืออะไร
ตั้งใจฟัง
คำถามที่อยู่ในใจฉันมาเสมอ
มีคุณครูฝึกสอนนะคะชื่อคุณครูชนนิการนะคะ
ครูฝึกสอนก็คือต้องรับการประเมินยังเป็นครูผู้ช่วยอยู่ บางทีถ้าเป็นครูผู้ช่วยแล้วต้องรับการประเมินก่อนถึงจะเป็นครูอย่างเต็มขั้น การเป็นครูนั้นแสนยาก
ส่งการบ้านพรุ่งนี้3 โมงเช้านะคะ
แต่เรามีพฤติกรรมอย่างนี้ไหม มีการแข่งครูด้วย
ในวันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้กับความฝันที่จะเป็นครู
บางคนคุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์โดยไม่สนใจว่าขณะนี้คือเวลาใด บางคนเล่นเกมทีเดียว
ที่สอนหนังสือ แต่ยังต้องอดทน เสียสละ เพื่อขัดเกลาให้ศิษย์เป็นคนที่รู้
แต่คุณครูก็เข้าไปห้าม ลูกศิษย์ที่เกเรตีกัน
นั่นคือครูที่ดี
แต่ ครูจะดีใจมากถ้านักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ส่งการบ้าน คือการตรงนี่คืออาชีพของครู นอกจากจะมาเตรียมวิชาการสอนตั้งแต่ ทุกวันแล้วนะต้องเตรียมวิชาการสอนตลอดเวลา เตรียมมาแล้วนักเรียนไม่ตั้งใจฟัง ครูจะเตรียมให้ใครเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเรียน งานต้องตรวจทุกเวลา นอกจากงานบ้านงานเรียนงานที่โรงเรียนแล้ว
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
บางทีคุณครูก็ไปเยี่ยมนักเรียนที่โรงเรียนที่บ้าน
อาจารย์คะ
เพื่อทราบถึงพฤติกรรมและก็ทราบถึง การเจ็บไข้ได้ป่วยฐานะทางบ้านเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าครูพอช่วยได้ก็จะช่วย
นี่คือซื้อขนมมาฝาก
นี่คือครู แต่ที่บ้านครูก็มีคนที่รักเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของครูปู่ย่าตายายของครู หรือครอบครัวของครูเองแต่ทำไมเวลาส่วนใหญ่ถึงมาอยู่กับพวกเรา ลองคิดดูแล้วกัน
นี่สิ
มานอนกับพวกเรามาเสียสละกับพวกเรามาทำอาหารให้พวกเราทาน นะถ้าท่านอยู่บ้านก็ดีแล้วไม่ต้องลำบาก แต่นี่ท่านมา ท่านไม่ใช่แม่ก็เหมือนแม่เพราะฉะนั้นยืดกายตรง ยืดกายตรง ยืดกายตรง ร้องเพลงนี้ให้พระอาจารย์ฟังดังๆหน่อยสิ
ปาเจ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเพลงนี้
รา จ ริยาโห ติ
เอาเพลงนี้ดีกว่า อ้าว ปนมมือขึ้น เอาไหม เคยก็ร้องดัง
ปาเจ ราจริยา
ดังๆกว่านี้
คุณุตตรานุสาสกา
ดัง ง
ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา
ดังกว่านี้
จารึกพระคุณสูง
ดังกว่านี้ ดังกว่านี้ ดังกว่านี้ดัง
จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้
ดัง
มีใจสู้ภัย
นั่งยังไง
รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จะ